เริ่มครับ เอาครับ ชาลีกซีซั่นที่สิบเจ็ดครับ วีคที่สิบสี่ครับ คู่นี้ครับ รองจ่าฝูง จะเป็นของใครครับ แต้มติดติดกันเลยครับ เป็นทางมีดีครับ เปิดลังครับพบกับทางด้านของ ดาคอนวันนี้ดาคอนกลับมาใส่ชุดสีฟ้าครับ ชุดแรกของพวกเขาครับ เอาเล่นไปครับ แล้วพี่หนึ่งจ่ายไปโรเบิร์ต โรเบิร์ตสายลูกนี้มาปัดได้ครับนายประตูพี่ป้อมต้องเคลียร์ทิ้งก่อนครับ หายกันพี่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหล่งจังหวะอยู่จ่ายมาโรเบิร์ตเล่นไม่ได้พีเอสให้แล้วพี่ป้อมเคลียร์ทิ้งมาก่อนครับ วันนี้เมแกเรบอลครับเป็นผู้รักษาประตูครับ ดาวิดเอ็ก ติดภารกิจครับแล้วก็เจ๊ขุน กับสตูล แล้วครูแม็กไปโรเบิร์ตแม่มันไต่เส้นครับไม่กล้าเล่นครับโรเบิร์ต สอนนารุตะ ข้ามไปทางกวยเลสกายอนกวยเลสกาสอนนารุตะเล่นเข้ากลางแม่ไปพลาดให้ ครูแม็ก ครูแม็กอ้าวโรเบิร์ตเหมือนยังไม่ได้วอร์มครับ ต้องอีกสักนิดแหละครับ พี่ป้อม พี่ป้อมเนี่ย ตั้งแต่เซ็นมานี่ ยังไม่เปลี่ยนตัวออกเลยครับพี่ป้อมเรียกว่าเป็นปราการหลังเหล็กของทีมเลยครับดาคอน เก็บเอา <laughs> ไม่ทันเล่นครับครูแม็กวอร์มไม่ถึงครับเจ็บแล้วครับต้องกินเบียร์ครับแบบนี้ครับ <laughs> อ่าครับเซนบอย เซนบอยผ่าบอลขึ้นมาเซนบอย ยังเล็งๆกันทั้งคู่ครับ แล้วว้าวเดอะบาวครับจ่ายติดแต่บอลยังเข้าเซนบอยเปิดติดพีเอสแล้วบอลมันถึงแก แกเลยบอลครับ วันนี้แผนแปลกๆครับไม่มีจอร์ซันโตสที่บาดเจ็บแล้วก็ทางแจ็คมีดีครับ เมกาเยสก็บาดเจ็บครับส่งเควินเดอะบาวครับไปเล่นประการหลังอ่าครับโจนาทีโจนาทีแม่เดอะบาวดักดีครับแล้วครูแม็กติดสปีดลูกนี้ติดพี่ป้อมแม่ติดอัดไว้ก่อนเลยครับพี่ป้อม สถิติคู่นี้รู้สึกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วกวเลสกาแหมลูกนี้ครับพยายามแตะหนีโรเบิร์ตครับ อ่าวันนี้มีทาง ซีโอแบงค์มาเล่นด้วยครับ อ่าครับพี่หนึ่งไปลูกนี้ติดพีเอสพีเอสเหลี่ยมดีมาแข็งแกร่งครับพีเอส ไปทางพี่ป้อมพี่ป้อมลากขึ้นมาครับพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมจ่ายไปพีเอสพีเอสแตะลูกนี้ไม่ผ่านเส้นบอย อ่ะครับพี่ป้อมฝั่งกวยเลสกาเปิดติดเซนบอยอ่ะครับพี่แอดตัดได้พี่แอดเข้าซ้ายประจำการมายิงลูกนี้ครับหลุดกรอบครับ เป็นทีมที่ มีผู้เล่นถนัดซ้ายเยอะเหมือนกันล่ะครับ ทางด้านของดาคอน คูแม็ก คูแม็ก คูแม็กแล้วผ่านไปไปลูกลูกนี้ครับไม่ผ่านครับ มาพี่ป้อม มาสอยตะแล้วกวยเลกากวยเลกาโอ้โหแม่ไปเตะเอาหน้าแข้งครับอ่าครับเป็นจังหวะฟาวครับ จังหวะ บอลมันหลุดตัวครับอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ เรียกว่าชะงักไว้ทันแล้วครับ อ่าครับมาสอยตะสอยตะโดนเพสสองคนสอยตะไม่ผ่านแต่แม่พี่ป้อมตามเก็บได้พี่ป้อมอืม คู่นี้นี่ เท่าที่เจอกันนี่สไตล์ใกล้เคียงครับ บอลมีทั้งบอลเพสครับ บอลยาวข้ามกองหลังครับบอลเปิดครับ แล้วกวยเลสกายิงมา แล้วก็ยังมีลูกยิงไกลนี่แหละครับ ทีเด็ดของทั้งสองทีมครับ แกเลยบอลครับ มาว่าที่เจ้าบ่าวเราครับผอมลงเยอะครับ หล่อมากครับพอจะเป็นเจ้าบ่าวครับ อ่าครับพี่หนึ่งลองยิงครับติดสอนนารุตะ โอ้โหดูเลทอายุดีสี่สิบกว่าใกล้เคียงเลยครับคู่นี้นี่ มีแซมแซมน้องๆครับ เป็นบรรยากาศอบอุ่นครับเราทุกเพศเอ้ยเราไป ทุกวัยครับ ในทีมป่าจ่ายติดลูกนี้พี่ป้อมพี่ป้อมล็อกมาแต่ลอดขาโรเบิร์ตแล้วพี่ป้อมเตะทิ้งไปก่อนครับเป็นบอลของมี่ดี เล่นมาครับ เส้นบอยเส้นบอยไต่เส้นไปทาง พี่หนึ่งหนึ่ง มาลูกนี้โอ้โหแล้วแม่ชนคานครับเดอะบาวหยอดลูกนี้แล้วยิงโอ้โห ไม่ครับ หลอกยิงหรือเปล่าครับครึ่งสนามของเดอะบาวครับ ว่ามันย้อยพอดีเลยครับ ผู้รักษาประตูเกือบหลงทางครับ พี่ป้อมเอาบอลขึ้นมาครับเล่นใกล้ๆครับพี่แอดพี่แอดแตะแม่เอาตัวรอดได้ครับพี่แอดพี่แอดไปทางกวยเลสกาเลออนสกวยเลสกากวยเลสกาดึงจังหวะไว้ครับคืนหลังครับที่สอนนาตะแล้วหวดโยนทิ้งไปเดอะบาวดักได้แล้วบอลมันทะลุถึงผู้รักษาประตูครับ ดาคอน เราโยนลูกนี้โจนาทีพักหน้าขาได้สวยครับโจนาทีแล้วแปะมา วันนี้มาด้วยความดุดันครับเควินเดบาวนี่ยืนประจำการหลักเลยครับ เป็นกองหลังนะวันนี้ โอ้โหแล้วถ้ามองจริงๆนี่ แล้วโอ้โหอัดลูกนี้ครับ มองจริงๆนี่มีเซนบอยแหละครับ อีกคนครับที่เล่นหลังได้ครับ แต่เลือกเดอะบาวครับจ่ายบอลได้ด้วยครับ ขวาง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 สวัสดีครับไม่ยิงบ้างวันนี้ ฮะ แล้วมงไว้ครับกวยเลก้า เพชรได้แล้วคูแม็กแม่โดนเพชรแล้วเสียบอลครับกวยเลก้ายิงลูกนี้แกเลยบอลแม่เกือบลงแล้วเดอะบาวเคลียร์ทิ้งก่อนเลยมาเล่นไม่ประมาทครับเดอะบาวครับ โอ้โหกวางเลสมากครับเมื่อกี้เป็นผู้รักษาประตูอยู่ดีๆครับตอนนี้มาอยู่ข้างสนามแล้วครับ แล้วจ่ายมาพี่ป้อมหวดไปลูกนี้เซนบอยเคลียร์ทิ้งมาแล้วปล่อยให้สอนตะแตะได้เอาครับพี่หนึ่งอ่าครับหนึ่งมีดีหนึ่งมีดีพักอกได้หนึ่งมีดีจ่ายลูกนี้เป็นแฮนด์บอลแล้วครับอ่าครับเล่นแล้วครับ พี่ป้อม พี่ป้อมพี่ป้อมวางลูกนี้เป่าอยู่ที่กวยเลกาแล้วแม่ จับบอลไม่อยู่ครับนิดเดียวครับเรื่องกวยเลกา แกเลยบอล สิบบาท
เหลือขวดหนึ่ง
สิบบาท
เอามาที่บาท
สิบบาท
เราขาย ไปไปหน่อยครับ
ไป แล้วยิงลูกนี้มาหลุดกรอบครับ สิบเก้าหยุดสามอาทิตย์ เดี๋ยวไม่แต่ว่านัดเล่นเรื่อยๆอยู่เหรอ นัดเล่นเรื่อยๆเหรอ หนีฝนหยุดหยุดหน้าหนาวหยุดหน้าหนาว ก็ไม่มานั่นเลยนี่ก็ไม่ว่างกันตามพี่น้อยไปเลยนี่ช่วงนี้ <laughs> อ่าครับโยนไปลูกนี้ติดแพทแพทปล่อย เดี๋ยวบาวครับปล่อยให้แกเลยบอลเล่น หมายแข่งมาเริ่มครับ
เป็นไงคืนนั้นโอเคอยู่นะ โอเคอยู่
เอาครับแทงมาลูกนี้พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งมาติดครับโจนาทีดักได้โจนาทีลากบอลขึ้นไปโจนาทีแม่จะเลี้ยงแล้วผ่านไปได้เดอะเบาอีกแล้วครับแม่วันนี้แล้วลูกนี้หนีไปแล้ว มาวันนี้เดอะบาวดักบอลได้ดีครับจังหวะสุดท้ายเจ้าตัวที่ช่วยซ้อนช่วยเพชรได้ครับเดอะบาวมาพี่ป้อมพี่ป้อมหวดแล้วลูกนี้แม็กยิงเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ครับมีดีขึ้นนำครับ โอ้โห มา ได้ผลครับบอลเพชรด้านหน้าของมีดีครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียยูเสื้อสวยนะ
อ่าครับหนึ่งศูนย์แล้วครับพี่แอดแล้วปั่นลูกนี้หลุดกรอบครับ อ่าครับบอลยังเรื่อยๆครับ ต้องประคองให้ดีครับทางด้านดาคอนเพราะตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับ เรื่องแรงนี่ สำคัญครับแล้วไปครับพี่แอดพี่แอดดักได้พี่แอดปล่อยให้โจนาทีเล่นโจนาทีวันนี้ขาดวัยรุ่นตัววิ่งอย่าง เจ้าไอซ์แล้วก็ทางด้านของ เจ้าเอฟด้วยครับ ตัววิ่งหายไปเลยมาเดอะบาววันนี้นิ่งครับ มา แล้วจ่ายมาสวยครับพี่แอดพี่แอดแต่โดนพี่หนึ่งจิ้มได้เดอะบาววันนี้นี่ ลิโอเฟอร์ดินานด์แห่งมีดีครับ เควินเดอะบาวครับ อ่าครับบอยมาเดอะเบาเดอะเบา เดอะเบาเล่นหยอดไปพี่หนึ่งพี่หนึ่งเล่นกับเซียนบอย หนึ่งมีดีให้บอยพี่บอยเล็งไว้ครับแล้วพี่บอยบอยลากขึ้นมาบอยพี่บอยลองยิงแม่ติดพี่ป้อมแล้วบอลไปเข้าทางกวยเลสกากวยเลสกาล็อกได้คืนหลังไปพี่แอดพี่แอดไม่รีบครับแล้วจ่ายสั้นแม่ติดติดทางคูแม็ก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 แล้วโดนปั๊มสองคนครับลูกนี้แล้วจ่ายไปแล้วโอ้โหแก้เพชรแก้เพชรแก้เพชรได้ดีครับแล้วพี่แอดพลิกมาโอ้โหแต่บอลเพชรได้แล้วคูแม็กยิงติดครับ โอ้โหมีดีนี่เพชรสุดเหมือนกันครับ แหมคู่นี้น่าจะเป็นคู่มันอีกคู่เลยครับ บอลสไตล์ใกล้เคียงครับ แล้วแต้มก็ไม่ห่างกันด้วยพี่แอดพี่แอดล็อกไปได้พี่แอดให้สอนตะสอนตะลากบอลขึ้นมาแล้ววางแม่ติดเดอะเบาอีกแล้วครับ มาเป็นปินหัวทิ้งมาครับลูกนี้ อ่าครับพี่บอม พี่บอมพี่บอมไปสอนนารุตะ สอนนารุตะ พลิกได้ครับสอนตะเล่นกับพี่ป้อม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 ลากขึ้นมาแล้วยิงติดโจนาทีครับแล้วไปพี่หนึ่งแก้ไปได้เซียนบอยแม่ ไม่ทันเลยครับลูกนี้ อ่าครับโจนาที โจนาทีให้ไปสอนตะยิงแม่ แถวบ้านเรียกขวัญต้องครับลูกนี้ครับ แม่บอลมันไต่ขาขึ้นมาครับ เล่นมาโอ้โห เดอะเบาเดอะเบาไปครับ อ่าครับนี่ครับ แล้วครูแม็กโดนเพจได้เอาครับโจนาทีโจนาทีโจนาทีไม่ผ่านลูกนี้ วางเล่นหน้าให้ครูแม็กครูแม็กครูแม็กล็อกไว้ครับครูแม็ก ไม่มีเพื่อนโจนาทีโจนาทีแหวกไปได้แล้วมาสอนได้ดีครับพี่หนึ่ง ลูกนี้เรียกว่าตันบอลให้ก่อนแล้วครับ ช่วย เดอะเบาเดอะเบาแต่ลอดขาอีกครับแม่วันนี้เจ้าตัวนิ่งไปไหนแล้วครูแม็กครูแม็กโดนเพจแม่ดักติดเลยครับครูแม็ก ยิงลูกนี้เตะอัดมาครับ บอลเปิดอีกทีครับครูแม็กเตะอัดอีกครับ ยังเป็น corner ของ พี่จอร์ดเลย คุณจอร์ดส่งสลิปด้วย
ไอ้ คิว อาร์ ไปด้วย
ส่ง คิว อาร์ ด้วย แล้วพี่ป้อมดักแม่เดี๋ยวเบาดักแรกแล้วครับเอโอแม่ ออกออกครับถอยถอยถอยครับถอยครับ แม่เจ้าตัวนี่ใช้ความเก่าครับเดอะเบาครับไม่ให้เล่นเร็วครับพี่ป้อม พี่ป้อมโยนครับเป้าอยู่สอยตะแล้วบอลออกไปครับ วันนี้ยังเซตบอลไม่ได้ครับทางด้านดาร์คฮอนครับ ปกตินี่เป็นทีมที่เซตบอลจากแดนหลังได้ดีครับ วันนี้ครับโดนมีดีเพสครับกองหลังทำอะไรไม่ถนัดครับ พี่หนึ่งให้เซนบอยเซนบอยให้เดอะเบลเดอะเบลเดอะเบลแทงไปลูกนี้ทางกวางเลสมากวางเลสมาเล่นกับสี่หนึ่งมาคูแม็กคูแม็กมาป้อมครับ ตวัดออกมาได้ลูกนี้แล้วจะอัดไหมครับคูแม็กคูแม็ก คูแม็ก คูแม็กเล่นมาพี่หนึ่งพลิกได้แต่พี่แอดครับดักไว้ได้ครับ จ่ายมาติดเอาเลยครับพี่ป้อมจัดฉากบอลไปได้พี่ป้อมแต่ด้านหน้ามีครับพี่ป้อมล็อกไว้ก่อนให้ใบโจนาทีทางซ้ายมีทางขวามีเลือกกลับมาที่พี่ป้อมพี่ป้อมล็อกแล้วเข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยมพี่ หนึ่งครับแล้วมาเดอะบาวแก้เพชรได้ดีครับเอาครับมาแล้วสวยมากครับลูกนี้คูแม็กคูแม็กคูแม็กจ่ายไปกว้างเล็ดมาแม่ รีบไปหน่อยครับกวางเล็ดมา
พี่โย ไหวไหมสักแป๊บไหม
หาครับ โจออกเลย หาครับโจนาทีโจนาทีพลิกบอลได้ครับโจนาทีโจนาทีไม่ผ่านเดอะบาวอีกแล้วครับมาวันนี้เก็บหมดครับเจ้าตัวแล้วมาลูกนี้โอ้โห ขายาวครับ
บอลหน่อยครับบอล
เล่นนะพี่เล่นนะพูดเล่นนะ
บอลหน่อยบอลหน่อย
ลงคนหนึ่ง เอาครับ เอา เอาเลยเอาเลย เอาครับต่อครับ เดอะบาลเดอะบาลจ่ายไปลูกนี้ครับ เซมบอยเซมบอยแม่เล่นหน้าประตูโอ้โหลูกนี้ครับ บอลมันตวัดกลับมาครับ เอาเป็น corner ครับเป็นของดาคอน แล้วพี่แอดเปิดครับแล้วพี่ป้อมแล้วซิงโอ้โหเซฟของ แกเลตบอลครับยังเร็วครับลูกนี้อ่าครับพี่หนึ่งออกมาเตะมาพี่ป้อมอีกแล้วครับแล้วฉีดยาไปลูกนี้ครับ บอลมันหนักไปหน่อยครับมาแถวสองหนักจริงๆครับพี่ป้อมนี่ ยิงมาระยะหวังผลนี่ เมื่อกี้ครับเกือบได้ผลครับ แกเลตบอลแกเลตบอลตั้งบอลไว้ครับแกเลตบอลแล้วแกเลตบอล แกเลตบอลโยนลูกนี้ให้แล้วกวางเล็ดมาแล้วบอลมันถึงผู้รักษาประตูครับ แล้วโยนลูกนี้พี่แอดพี่แอดเอาบอลลงได้ครับพี่แอดพี่แอดคืนหลังให้สอยตะสอยตะพลิกบอลแล้วมาลองยิงไกลครับพี่หนึ่งครับ อ่าครับกล้วยเลสตากล้วยเล่นกับพี่ป้อมพี่ป้อมล็อกสวยครับแล้วมาพี่แอดเอาครับมีช่องมีช่องทำลูกนี้มาสอยตะปาดมาแถวสองไม่ผ่านเซนบอยครับ อ่าครับพี่ป้อมพี่ป้อมลากไว้ครับพี่ป้อมพี่ป้อมให้ไปพีเอสชิปมาลูกนี้ไม่ผ่านคูตี้คูตี้แล้วมาลูกนี้โอ้โห บอลมันพลิกได้ครับของซีโอแบงค์ครับ แล้วกวางเลสมาจับบอลไม่อยู่ครับแล้วโยนลูกนี้อ่าครับพี่ป้อมพี่ป้อมคืนหลังให้สอนตะมาพี่ป้อมพี่ป้อมหวดทิ้งไปก่อนครับ บอลมันถึงผู้รักษาประตูปล่อยออกครับเกเรบอล ตั้งใหม่ครับมีดีครับ แล้วจ่ายมาแล้วกวางเลสมาครับจ่ายพลาดอีกแล้วครับแล้วคูตี้ปาได้แต่ยังอยู่พี่แอดแล้วเข้าซ้ายมา มีพี่หนึ่งครับดักไว้ก่อนครับพี่หนึ่ง แล้วจ่ายโอ้โหแม่ติดตะข่ายครับพี่แอดเสียหลักครับคืนหลังไปสอนนารุตะ สอนนารุตะ ล็อกไปทาง เซียวแบงค์เซียวแบงค์ลูกนี้จ่ายติดครับเป็นบอลของดาคอนครับ เซียวแบงค์ เซียวแบงค์ครับจ่ายไปลูกนี้แล้วพี่แอดแม่ซ้ายครับไปติดเซียนบอยครับ มาลูกยิงไกลนี่ดีครับ ซีโอแบงค์ซีโอแบงค์เล่นกับพี่แอดพี่แอดคืนมากล้วยเล็กก้าเสียให้ กวางเลสมาอ่าครับกวางเลสมาคืนไปแล้วลูกนี้จ่ายลอดขาแต่ติดอ่าครับพี่ป้อมตำแหน่งประจำการอีกแล้วครับพี่ป้อมเล่นกับพี่แอดคืนหลังมากล้วยเลสกาพี่กล้วยเข้ายิงลูกนี้โอ้โหแกเลยบอลครับแล้วขวดทิ้งไปก่อนครับเดอะบาวครับเคลียร์ก่อนครับลูกนี้ เอาครับเปิดโดย ซี โอ Bank ครับ ซี โอ Bank ไปลูกนี้โอ้โหแกเลยบอลอีกแล้วครับแล้วกวางเล็ดมากวางเล็ดมาให้คูตี้วิ่งแล้วคูตี้แม่ โดน จังหวะมาครับ ซี โอ Bank ซี โอ Bank โดนเพจแล้วครับแม่มีดีเพจเร็วครับแล้ว ซี โอ Bank ซี โอ Bank ไปคืนพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมไป ซี โอ Bank ซี โอ Bank แล้วจ่ายติดลูกนี้อ้าวแล้วโดนพี่กล้วยออกครับ อ่าครับพี่หนึ่งหนึ่งไปทางเซียนบอยเซียนบอยวางลูกนี้แล้วคูตี้มองโอ้โห แม่ กดไม่ลงครับคูตี้ อ่าครับครึ่งแรกเหลือเจ็ดนาทีครับ สกอร์เป็นมีดีครับขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับพีแอสลากไว้ครับพีแอสแล้วแม่คูตี้ครับ ดักดีครับคูตี้ แม่เดี๋ยวนี้ turn มาครับ turn เป็นตัวดักเกมครับแล้วก็ขึ้นเกมครับอ่าครับพี่ป้อมแม่ครึ่งสนามนี่รู้สึกว่ามีดีจะเป้าแล้วมาสอนตะสอนตะสอนนารุตะปล่อยให้ซีโอแบงค์ซีโอแบงค์ฉีดยาแม่หลุดกรอบครับ โอ้โห มาดูครับชัดเจนครับแกเล็ตบอลนี่ ผอมลงมากครับ ผอมเป็นเจ้าบ่าวแล้วครับแล้วไปติดลูกนี้สอนตะแล้วมากวางเล็ดมาโอ้โห แม่กะเล่นเร็วครับกวางเล็ดมาโฉบได้แล้วมาครับกวยเลสกากวยเลสกากวยเลสกาไปทางพีแอดพีแอดพีแอดลองยิงครับติดเซียนบอยครับ วันนี้ครับเป็นคู่ใหม่ครับเพิ่งจับเล่นด้วยกันครับเล่นได้ดีครับ ทั้ง เควินเดบาวและเซียนบอยครับ อ่าครับเกมลุกต่อเนื่องครับทางดาร์คฮอน เซียวแบงค์เซียวแบงค์ให้กล้วยเล็กก้ายิงลูกนี้ติดโอ้ยแล้วตึงขาครับ มาจังหวะยิงครับ ไปบล็อกลูกนี้ครับบอลมันเต็มขาไปหน่อยครับ อ่าครับเข่าแม่ ไปบล็อกลูกยิงครับ ทางเดอะบาวครับ อืมมา จังหวะเข้าดักบอลผิดครับเจ็บเลยครับเดอะบาวครับ อ่าครับส่งโรเบิร์ตลงไปครับ อ่าครับต่อครับต่อต่ออ่าครับบอลยังต่อเนื่องครับ เหลือหกนาทีครับครึ่งแรกครับ หนึ่งศูนย์ ครับ แกเลบอล แกเลบอลเล่นมาคูตี้คูตี้ช้าแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่ง เลยครับ ว่า วิ่งออกครับคูตี้ครับ ครับเอาเลยครับดาคอนครับ ตีเสมอได้แล้วครับท้ายเกมครับ บอลเพชรนี่ เอาครับ ดูครับ ศูนย์หน้าเยอะครับวันนี้ไปครับพี่หนึ่งหนึ่งลองไปได้กวางเลสมากวางเลสมาแล้วโยนติดกวยเลสกาแล้วซีโอแบงค์ซีโอแบงค์ล็อกสวยครับซีโอแบงค์ไปได้ครับซีโอแบงค์ซีโอแบงค์จับผ่านคูตี้ไม่ผ่านแล้วคูตี้คูตี้ลากไปครับคูตี้เล่นเดอะเบาแล้วเล่นโอ้โหจะเล่นกับกวางเลสมาครับแต่โดนดักได้เกมสวนของดาคอนสอนนารุตะพอไปสอนนารุตะไปครับแล้วลูกนี้ถึงซีโอแบงค์จิ้มคืนหลังมาก่อนครับ มาแล้วจ่ายโอ้โหเกือบติดครับ โรเบิร์ต อ่ะครับพี่บอมพี่บอมล็อกไว้ครับพี่บอมคืนไปทางพี่กล้วย กล้วยครับริออนกล้วยเลสกากล้วยเลสกาไปทางพี่ป้อมพี่ป้อมวางลูกนี้ครับสอยตะแล้วโมงแม่เต็มหัวไปหน่อยครับ <laughs> บอลมันหนักครับตั้งไม่ได้ครับลูกนี้ อ่าครับ เซนบอยโยนครับติดกล้วยเลสกาแล้วปลายลูกนี้บอลมันออกครับ โยนลูกนี้โมงไม่ถึงแล้วบอลมันเข้าสอง แล้วโยนครับเป่าอยู่ที่พีเอสพีเอสเอาบอลลงสวยครับพีเอสพีเอสเล่นมาซีโอแบงค์ซีโอแบงค์แม่เข้าลูกนี้เสียบอลเสียบอลให้พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งลากไว้แล้วคูตี้คูตี้กระชากครับคูตี้คูตี้กระชากสุดเส้นแล้วออกไปเลยครับ เร็วเกินครับลูกนี้ อ่าครับผู้รักษาประตูครับ ไปทางกวยเลสกากวยเลสกา กวยเลสกาข้ามมาทางพี่ป้อม เปลี่ยนแล้วครับให้สอนนารุตะครับไปหลังเอาแล้วจ่ายเสียกันอีกแล้วครับ มาบอลเพชรมีดียังได้ดีครับแล้วคืนไปใหม่ครับเซนบอยเซนบอยไปทางคูตี้คูตี้คูตี้จ่ายลูกนี้โรเบิร์ตแม่ พยายามตวัดแล้วไปเล่นต่อครับติดทางพี่ป้อมเล่นมาพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งลากไปครับกวางเลสมากวางเลสมาหลอกไว้ครับกวางเลสมาแล้วพยายามแหวกลูกนี้เอาแล้วอัดกันเองแล้วโรเบิร์ตแล้วดูลูกนี้เคลียร์ออกมาครับพี่กล้วย อ่าครับเป็นบอลของมีดีครับโดนอ้าวเป็นคืนครับถือว่าเป็นลูกฟาวครับ โรเบิร์ตไป โดนปุ่มครับนิดนึงครับนิดหน่อยครับ อ่าครับพี่ป้อมเพจอีกแล้วครับมีดีมีดีครับเพจอีกแล้วครับแล้วจ่ายมาพีแอสแก้ไปครับ ซี โอ แบงค์ ซี โอ แบงค์ปล่อยบอลลงแล้วจับผ่านไหมแม่พีแอสเก็บได้แอดมาทางพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมโยนไปสอยตะวันนี้เป็นตัวลุกแล้วยิงแม่หลุดกรอบครับ มีการสลับตำแหน่งกันครับทางด้านของ ดาคอนครับ คูตี้คูตี้คืนแกเลบอลแกเลบอลแกเลบอลโดนจีแบงค์ครับ ซีโอแบงค์ครับเพชรแล้วไปติดกวเลกา กวเลกาจ่ายมาพีเอส พีเอสคืนหลังครับ แล้วไปตั้งใหม่ครับผู้รักษาประตูโยนลูกนี้เซียวแบงค์พักอกแล้วแม่แม่ถ้าไปเล่นได้นี่สวยเลยครับคูตี้คูตี้โยนไปติดอ้าวครับพี่กล้วยยังไม่เล่งจ่ายตรงกลางมาพีเอสพีเอสทางซ้ายลองยิงครับติดเซียนบอยเอาครับพี่หนึ่งหนึ่งจะแตะลอดขาเอาครับคูตี้แกะได้คืนหลังมาเซียนบอยเซียนบอยตวัดไปกวางเล็ดมาพักอกแล้วเล่นต่อไม่ได้ แล้วจ่ายไปครับสอยตะสอยตะแล้วเปิดมาแม่พี่แอดได้โอ้โหแทงเข่าครับลูกนี้ ยิงไม่เต็มครับไปโดนเข่าครับ เราโยนลูกนี้พี่ป้อมมองไว้ก่อนพี่แอดตามกลับมาได้พี่แอดให้มาสอนนารุตะสอนนารุตะสอนตะ หลอกหนึ่งจังหวะแล้วมาเซียวแบงค์ยิงติดอ่าครับกวยเล็กก้ากวยเล็กก้าลองยิงมา พี่หนึ่งยัง ดักไว้ได้ครับพี่หนึ่ง แล้วโยนครับ สอนนารุตะแล้วโยนติดทางพี่บอย เอาครับเหลือเก้าวิครับครึ่งแรก แล้วเซียวแบงค์ซีโอแบงค์ล็อกไว้ล็อกไว้ไม่ยิงไม่ยิงคืนไปแล้วกวางเล่นมาดึงไปแล้ว แล้วแทงมาโรเบิร์ตโรเบิร์ตเล่นไปมาคูตี้คูตี้เล่นมาเซมบอยเซมบอยเซมบอยไม่เล่นครับเซมบอยของเกมครับเอาใหม่ครึ่งหลังได้ครับแล้วลูกนี้จ่ายไป โอ้โหโรเบิร์ตไม่พร้อมเล่นครับ แล้วพีเอสโยนมาโอ้โหพีเอส ลูกนี้เจอเคฟาดหางครับแต่จ่ายติดแล้วคูตี้มาครับโดนดักได้ครับพี่กล้วย คืนหลังมาครับ แล้วโยนลูกนี้พี่ป้อมดักได้พี่ป้อม ป้อมมาครับตั้งใหม่ครับเสียพี่หนึ่งพี่หนึ่งแล้วโดนเพชรสอตะยิงฉีดยาแม่หลุดกรอบครับ หมดเวลาครับครึ่งแรกครับ